หญ้าถืกฝนพี่น้อง งามขนาดเลยตอนนี้ บ่มีแต่แฮงสิเกี่ยวครับ บ่มีแต่แฮงสิเกี่ยว เกี่ยวได้แค่สองเข่งนะ เกี่ยวได้แค่สองเข่งนี่ก็คือสิเมื่อยแล้วล่ะผม แค่บ่ทันได้เกี่ยวก็เมื่อยแล้ว บ่ทันได้ลงมือเกี่ยวก็เมื่อยแล้วครับ กินข้าวแล้วใหม่ๆ บ่ทันได้ลงมือเกี่ยวเมื่อยแล้ว โอ้ สุขภาพร่างกายพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็เริ่มเฒ่าชะแลแก่ชรามาเนาะ บ่พอเมื่อยก็เมื่อย น้องเอ้ย พอสู้พอหยังก็ถูๆ ไถๆ กันไปตั๊ว เห็นบ่ บ่มีแต่แฮงสิเกี่ยวครับ คันเกี่ยวนี่ก็เต็มพู้นแล้วครับ เต็มรถ เต็มรถอีแต๋นพู้นล่ะ คันเกี่ยวได้ บ่มีแต่แฮงสิเกี่ยวเลย พู้นล่ะ จากนี้ไปฮอดพู้นล่ะพู้น มื้อนี้กับมื้อวานก็สงสัยมีช้างมาย่างอยู่แถวนี้แหละครับ ฮอยแซวเลย ฮอยช้าง ในถนนในหนทาง ฮอยทั้งน้อยทั้งใหญ่แซวเลย ย่างลงไปนำทางไปทางพู้นล่ะ บ่เป็นหยัง อันนี้มันสวย คันแม่นค่ำๆ ผมก็ย้านคือกันเด้ อันนี้มันยามเว็นครับ ยามเว็นกับยามแลงๆ ผมก็บ่ค่อยกล้ามาคือกัน ยามแลงเราบ่ค่อยกล้ามา แต่ว่ายามเช้า เอา ไปก่อนเด้อ เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อนครับ เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน บ่มีอิหยังเว้าดอก คิดบ่ออก ตอนนี้คิดบ่ออก คิดบ่ออกจักสิเว้าหยังสู่ฟัง เดี๋ยวสมองดีๆ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังใหม่เด้อ ตอนนี้เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน